สวัสดีครับ พบกับ แปดศูนย์สาม Weekly ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมพลทหารธนกิจแกธิราชครับ สัปดาห์นี้เราก็เดินทางกันมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของ เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าเราก็จะเดินทางกันสู่เดือนสิงหาคมแล้วกันแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกครับ
วันอาสาฬหบูชา ทานธรรมะ สัญญมะ พันโทยุทธพลบิดร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่แปด พร้อมด้วยกำลังพลและครอบครัว ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังธรรมตามกาล เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ชื่อว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมสภากาแฟสีหราช ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ข้อมูลข่าวสาร การประชาสัมพันธ์กิจกรรมของหน่วย ประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานต่างๆ ที่โรงแรมราชาวดีรีสอร์ทแอนด์โฮเทล จังหวัดขอนแก่น พร้อมรับภารกิจ ฝึกพร้อมรบหมู่ตอนหมวดในที่ตั้ง ฝึกตรวจสภาพความพร้อมรบ การฝึกเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อความชำนาญตามตำแหน่งหน้าที่ มุ่งเน้นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อีกทั้งยังมีการพัฒนาขีดความสามารถวิชาระเบียบการนำหน่วย เพื่อเตรียมความพร้อมให้กำลังพลในการฝึกเป็นหน่วย หมู่ตอนหมวด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนำหน่วยปฏิบัติการรบเมื่อได้รับภารกิจ มาต่อกันที่กิจกรรมจิตอาสา ช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านให้ประชาชนเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ปรับปรุงซ่อมแซมโครงหลังคาห้องน้ำให้กับนางจ่อยอ่อนสมัย บ้านผู้ยากไร้ บ้านผู้พิการ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ตลอดจนเป็นการช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ณ หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านขาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พันโทยุทธพลบิดร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ร่วมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งเป็นการสนับสนุนให้กับภาคบริการโลหิต จังหวัดขอนแก่น เพื่อใช้เป็นโลหิตสำรอง รองรับต่อผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉิน โดยหน่วยสามารถบริจาคโลหิตได้จำนวน สามสิบสอง นาย ได้โลหิตจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ซีซี ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก จังหวัดขอนแก่น สภากาชาดไทย
ทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม แล้วพบกับ แปดศูนย์สาม Weekly ได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ